สวัสดีครับ สวัสดียามมื้อเช้าครับ มื้อนี้หมอกบ่ลง มื้อนี้หมอกบ่มาครับ มื้อวานนี่หมอกหนาครับขนาด ลงนิดหน่อยลงอยู่ทางพุ่นไกลๆพุ่นครับ ปกติยามมื้อเช้านี่ขาวโพลนเลยมื้อวานนี่ขาวโพลนเลยหมอกแถวเนี่ย มื้อนี้บ่มีเลย เตรียมตัวสิลงไปกินข้าวอยู่นาเพิ่นนี่ นี่ก็เป็นหนุ่มแล้วครับบักขาวนี่ นี่ก็5 เดือน ก็ลอยอยู่พุ่นแล้วบักขาวนี่ลอยอยู่บัก สานี่ลอยประมาณ2 หาขึ้นพุ่นละครับนี่ ใส่งาม เห็นมันตีกับหมูมันโอ้มันบับบับแวมแวมดีอย่างนี่ขาวนี่ เนี่ย ไก่หนุ่ม ไก่หนุ่มมีอยู่3-4ตัวครับ จับมาขอบไว้ ทั้งหมด ตรงนี้ก็ไปปั๊มมาแล้วครับ ปั๊มมาอันหนึ่ง ปั๊มครับ มาล่อตัวนั้นจัก ตีแนวใดมั่วไปหมด ทั้งล่อทั้งตีซอก ปั๊มมาอันหนึ่ง เอามาอาทิตย์ที่แล้วหนาบ่เป็นหยังหนาสดใสเลย มื้อนี้ครับ ปั๊มมาอันหนึ่งคือเอาคือกัน ตรงนี้ตีกระเดือกครับนี่ มีแข้งหนา หัวเป็น ลำใส่ได้อยู่ลำ ตีกระเดือก ขึ้นตา ลำปิ้วๆดีกับประมาณหนึ่งครับ2 โล 3ครับ ทางนั้น2 โล 4ตรงนี้ว่ามันปั๊มแต่ว่าร้อยสูงอยู่มัน2 โลครับมื้อนี้ไปได้อยู่2 โล 3มันร้อยสูงครับนี่ ไปจับความมือเช้านี่ มันไล่ไก่ ขะโคด ไล่ว่าสั่น มันต้องปล่อยตกคุ้มตัวหมู่นี้มันเข้าพุ่นเข้าไปสวนพุ่น ซุ่มอยู่สวนก็มี ไปไล่เขาอยู่สวน ทั้งหมด เยื่อเขียวตัวนี้ก็ลงน่วมไว้อันหนึ่งครับ ตรงนี้ ใช้ได้ครับ ลงน่วมไว้ รอจะหูบวมเลยครับบักเยี่ยเขียวตัวนี้ อยู่ประมาณ24 25เหี้ยเขียว อันนี้เชิงครับ ชนะมา3เทีย2โล7ปั๊มเทียแรกกับเชิงคือกันชนะอันแรกเทียที่2กับปั๊มกับเชิงกับชนะอันแรก เทียที่3ปั๊มกับมาล่อครับตัวนี้ชนะอัน2 10 นาทีครับ อันนั้นมาล่อแบบ มาล่อเป็นงอนบ่มี ขนอยู่หัวโตใหญ่กว่ามันอีก ได้แค่อัน2 10 นาที พวกนี้ มันอัดศอกขึ้นหัว กัดหลัง หลังเป็นรูเลยคู่โบเลย เชิงตัวนี้ ชนะ3เทีย2โล7 2โล8ครับ ลอยงามๆไก่นุ่ม ตรงนี้ไก่นุ่มครับ ผมเรียกปลามาอันหนึ่งเป็นมาล่อครับนี่ หัวจุกนี่ เป็นมาล่อตีลำใหญ่ครับนี่ ล่อยาวครับ ล่อยาว ลำใหญ่ บ่ตีวางอื่นครับหูตางเดียวแม่น ลำบ่ต้องห่วงเลยครับ มีล่อพร้อม ลอยสูงครับไก่ตัวนี้อยู่ประมาณ27ครับ26 27หน้าอกมันเป็นบรรวดมันแห้งแล้วล่ะครับ เลยไปลองมึงว่ามันเป็นเชิงแหลมเป็นมาล่อ ลำใหญ่ตีดีตีเจ็บตีแม่นแม่นตีต้องหูตาต่างอยู่ อันนี้ปั๊มมาแล้วบ่ปั๊มแต่บักแดงหน่อยตัวนี้แหละครับ มันบ่ทันเต็ม ปีกยังออกอีกอยู่ ไปใส่หมดแล้วบ่สองข้างไปใส่หมดแล้ว เอ้าไปใส่หมดวะ เข้าป่าหมดแล้วมั้งครับ ปกติสิอยู่นี่เต็มเลย บักเบี้ยตัวนี้ตีกระเดือก ตีดี นั่นก็เหี้ยเขียว ตัวงามๆ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ล่ะครับอย่าลืมกดติดตามกดแชร์กด Subscribe ให้แหน่เด้อครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ ลงไปกินปลาเขากันอีกแล้ว